I can feel it now. Together moving on. We've got the strength we need. And we're feeling strong. We'll keep a heavy hand. We hold a leaded foot. Our eyes on the prize as we're passing you. When there's no better feeling than to be here with you, with you. Look out! That's all. We want together on this green light ride. Let's all drive through forever on this green light ride. We're one together on this green light ride. Green light go!
Auto save โอเค
Team Sonic Racing!
Team Sonic Racing มาลองเล่นเกมนี้เกมแรกเลยมั้งของ Sonic ของปีนี้มั้ง อัดคลิปเลย ไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วจะรู้วิธีเล่นไหมเนี่ย เดี๋ยวลองปรับค่าอะไรนิดนึง เอาสักประมาณ 50 แล้วกัน ให้พอมีเสียงเล็กน้อย เอาภาษาญี่ปุ่นหน่อย เราแบบธรรมดาไม่ชอบต้องเสียงภาษาญี่ปุ่น ทีม Adventure มาเลย เดี๋ยวเวลาหาผู้ขับขี่ เอา normal ก่อน เราต้องเริ่มแบบ basic ก่อน
いつ でも行けるぜ。
Let's go อิคิรุเซ มอดพอสโอเค ใช้เครดิตในการ อ๋อ เหมือนเป็นการซื้อของรถนี่เอง <laughs> โอ้โห กว่าจะมา รอเป็นนาทีนาทีเลย <laughs> แสดงว่ามีปัญหาเรื่องการโหลดมากนะเนี่ย นี่คือข้อเสียอย่างแรกเลย โหลดนานนาน เกมภาคก่อนมันยังโหลดแป๊บเดียวเอง แต่ไม่เป็นไรครับ เรา เข้าสู่การเลือกดีกว่า
さあ、私たちのチームワークを見せるわよ。
ไม่ว่าเราจะไปยังไง
準備はいい？ビッグ。
เราจะไปด้วยกันนะ ไปที่ไหนไปด้วยกัน
大丈夫だよ。
โอเค รับทราบจ้า ทีมของเรามีเทลส์กับนักเคิล
いつでも準備 OK だ。
โอเคมา ไปเลยวู้
行くぜ。
ออกตัวก่อน ไปก่อนเด้อกด L L2 ถ้าเปรียบเทียบเป็นเกมคอมนะไอเกมPlay 2อะไรอ่ะ อ๋อ Selling Boost Plus Speed โอเค ระบบการเล่นมันก็เหมือนไอ ทีม All Star Racing นะ
誰 かウィスプいるか？
ไปเลย ใจอยู่ทีมเรานำแล้ว
ラインブーストするから待ってろ。
อ๋อ เรากด A สามารถกด A เพื่อทำการใช้ไอเทมนะฮะ จากที่ผมลองกดแล้ว เกมนี้มันเน้นเป็นทีมด้วยแหละ มันก็เลยจะแข่งเอาชนะอย่างเดียวไม่ได้ สามัคคีกัน
アシストしてくれないかな。ありがとう、飛ばすよ。
今ラインブーストの準備中だ。
ขอ Slingshot ได้ไหมไม่รู้จะมีแม่นะ แต่เดี๋ยวลองหาให้
悪いな、この借りは返すぜ。
ส่งไปให้เพื่อนแล้ว ทัสกเกลขอบใจมาก
よし、勝負に出よう。
มัน Thank you buddy แน่นอน ไปเลย ฮู้
誰かウィスプいるか？
ส่งให้เพื่อนอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอะไร
チャージさせてもらうぜ。誰かウィスプいるか？
อ๋อ นี่ไงมันพิฟได้ด้วย เออ นี่ไงจำได้แล้ว ระบบการเล่นเหมือนไอ้นี่เลย ทีม Sonic Racing เอ้ยไม่ใช่ ไอ้ Sonic All Star เออ Sonic and Sega All Star Racing Transform งั้นเราก็คงจะไม่ยากขนาดนั้น โอ้โอ้เกือบไป
ブーストパワー全開。
Boost Power เส้นไข่พลังแล้วอันตีมา
マジかよ。
ちょっと後ろでチャージさせてね。
ผมไม่รู้อันไหนอ่ะก็ส่งไปอย่างเดียว
知らないぜ。
เนี่ยไปเลยเส้นชัยวู้ ว้าว ปลดล็อก achievement แรกครับ สุดยอด
感じだったぜ。
เย้ ชนะแล้ว เฮ้ย น่าสนุกดีนะ เกม Sonic Racing ถ้าไม่ติดว่ามันโหลดนานไปก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้ โอเค แล้ว ปลดล็อกโอ้โห นี่ไง มันโหลดนานนาน เอาคืนบ้าง
いよいよトップギアだ。
เชี่ยล่วง โอ้ my god ไปเลยที่หนึ่งวู้ 素晴らしい ชนะอย่าง ขาดลอย เฮ้มา พร้อมแล้วจ้า ไปเลย
今ラインブーストの準備中だ。
ไม่มี slingshot อ่ะ ขอโทษที
よーし、巻き返すぞ。
えい、ウィストあるぜ。
ไปเลย โอ้ย
ありがとう、飛ばすよ。
してられねえ。
บูสโตไปเลย
おっと失礼。
โอ้
アルティメットパワーが溜まったよ。
เอาทีม ultimate ได้แล้วเหรอ แป๊บหนึ่ง
アルティメットブーストの準備ができたよ。
ไปเลย ชนมันชนมันนั่นแหละชนเอมี่นั่นแหละ โอ้มันเอามั่งแล้วเหรอ ultimate ออกไป แลกกันมา
やっちまったな。
ได้พลาดจังเลย ที่หนึ่งไปแล้ว
素晴らしい
素晴らしいคิว เบียดเอมี่ไว้ไม่ต้องเข้า เส้นทรงเส้นชัยเนี่ยไม่ต้องเข้ามาหรอก
ありがとう。おかげで先生復帰だ。
ได้เวลาเดี๋ยวอันตีไว้ตอนท้ายเลย ต้องจบสวยๆหน่อยจบสวยๆ ใครจะเอามั่งจ้า Slingshot อ๋อ slingshot คือไอ้นี่ใช่ไหมจรวด
アルティメットブーストの準備ができたよ。
Let's จะไปเลย ultimate จบสวย 素晴らしい ทีมเวิร์ก โอเคงั้นก็เล่นแค่นี้แหละพอละปาปิดคลิปได้ ก็ถ้าให้คะแนนก็คงประมาณ8นะมั้งก็มีปัญหาช่วง bug อะไรเล็กน้อยตรงแบบ bug โหลดอย่างเงี้ยมีบ้างแต่ก็โอเคอะ กราฟิกมันสวยแล้วก็เล่นได้สนุกดีถือว่าเล่นเพลินๆได้ <laughs> โอเคไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าทุกคน